สามเณร ของวัดศรีชุม ขณะนี้เนี่ยกำลังออก รับบาตรนะครับโปรดญาติโยม ก็มีประชาชนมารอตักบาตรนะครับประมาณ กว่า300คนนะฮะเช้าวันนี้ โดยมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามร่วมใจนะครับเข้ามาอำนวยความสะดวก รวมถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะเจ้าที่ฝ่ายปกครอง ของตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับ ก็ อันนี้ก็นักกายก็นำสปอตไลท์นะฮะมา ส่องสว่างนะฮะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆยามเช้าครับ ก็วันนี้เป็นการออกบิณฑบาตนะฮะในเวลา ตี 5:56 นาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ก็จะสังเกตเห็นว่าประชาชนเนี่ย บางท่านก็เพิ่งทยอยเดินทางมานะฮะเนื่องจากว่าคงจะไม่ทราบว่ามีการตักบาตรในตอนเช้ามืดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่าน ออกรับบิณฑบาต ในเวลา6 โมงหรืออาจจะ6 โมงก่อน6 โมงสัก5 นาที10 นาทีด้วยซ้ำนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีคณะสัตยชนนะฮะท่านผู้ชม ก็ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและก็ไม่นำปัจจัยมาถวายนะฮะ แต่ว่านำปัจจัยเนี่ยถวาย พระสงฆ์ในวัดนะครับหรือทำบุญค่าน้ำค่าไฟในวัดได้แต่ว่าเราจะไม่นำมาใส่บาตรให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะเนื่องจากท่านออกจาริกธุดงค์ภาวนาไว้นะฮะ ก็ไม่รับปัจจัยนะฮะ เดี๋ยวท่านจะเป็นอาบัติ แล้วก็จะเป็นบาปกับผู้ที่นำปัจจัยมาถวายท่าน 6:01 น.ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดศรีชุมนะฮะ ท่านออกรับบาตรเป็นองค์แรกนะครับ จะมีคณะศรัทธาเนี่ย จำนวนมากนะฮะมา ยืนรอเพื่อใส่บาตร ของเช้าวันนี้นะครับ เป็นนักกายครับก็ยืนส่องไฟสปอตไลท์นะฮะเพื่อส่องสว่าง ให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ เพราะว่า แล้วก็เป็นพี่นันนะฮะ กับ พี่น้อย ซึ่งคอยรับสิ่งของต่างๆรวมถึงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะ ก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญใครที่ไม่ได้ มีเวลานะครับ หรืออยู่นอกเส้นทางอยู่เส้นทางห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรืออยู่ต่างประเทศ ก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญในเช้าวันนี้ในการ ใส่บาตร อาหารคาวหวานหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆที่นำมาถวายพระภิกษุสงฆ์ในเช้าวันนี้ก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะฮะ
ยกใส่บาตรแล้ววางไว้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ
ยกแตกบาตรท่านแล้วก็วางเฉยครับ
บาตรแล้ววางไว้ที่เดิม เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ ทางยกใส่บาตรแล้ววางไว้ที่เดิมนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เก็บทีหลัง
วันนี้เนี่ยเป็นวันพระด้วยนะฮะเราชาวพุทธเนี่ย
ยกแตะบาตรแล้ววางไว้
ที่ มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับที่มาร่วมตักบาตรทำบุญนะครับ
เสร็จเอาวางไว้ที่เดิมเลยนะครับเนอะเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มาเอาครับ
แม่ถือว่าท่านนี่มีความโชคดีนะฮะแล้วก็จะใช้คำว่าโชคดีกว่าคนอื่นนิดนึงนะฮะ แล้วก็แหม
ห้ามยกถวายเสร็จแล้วไว้ที่เดิมครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มาเอานะครับเนาะ
เป็นที่น่าอิจฉาของใครหลายๆคนนะฮะที่มีโอกาสได้ตักบาตรกับพระธุดงค์อย่างหลวงตาบุญชื่นนะฮะ และวันนี้นะฮะก็ต้องขอแจ้งประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึง เดี๋ยวในช่วงก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะเดินออกธุดงค์เนี่ยจะมีอาจารย์เฉลิมชัย นะครับซึ่งเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับพร้อมทีมงาน นะครับจะนำกล้องนะครับเป็นกล้องฟิล์มโบราณ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะฮะนำมาตั้งกล้องถ่ายเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับเก็บไว้ในหอศิลป์ของจังหวัดเชียงราย ก็จะมีภาพนะฮะทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับรวมถึงพุทธศาสนิกชนคณะศรัทธาเนี่ย ก็อาจจะมี หลายคนที่ได้เข้าเฟรมในภาพนั้นด้วยซึ่งจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับอีกหน้าหนึ่งใน พระพุทธศาสนาที่จะเก็บไว้ เป็นสมบัติของประเทศชาตินะฮะ ผมแจ้งวันนี้เนื่องจากว่าไม่กล้าแจ้งเมื่อวานนี้กลัวว่าคนจะแห่กันมานะครับจนทำให้เกิดความยุ่งเหยิงนะฮะก็ขออนุญาตแจ้งกันเช้าวันนี้นะฮะ แต่ว่าใครอยู่ใกล้ใครมาทันก็เชิญนะฮะที่วัดศรีชุมตำบลป่าอ้อดอนชัย เดี๋ยวจะมีการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้นะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับ ต้องบอกว่าพระอุโบสถของวัดศรีชุมเนี่ยก็มีความงดงามนะฮะไม่แพ้กับวัดใดเลย สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ อยู่ที่
อยู่ที่นี่
วัดศรีชุมเนี่ยค่ะสาขาวัด
โอ้มารอนานหรือยังเนี่ย
นานแล้วค่ะ
มาตั้งแต่ตีอะไร
ตี 5แล้วค่ะ
ตี 5เอาอะไรมาใส่บาตรมั่งวันนี้
อ๋อมีหลายอย่างค่ะ
มีอะไรมั่งไหนโชว์หน่อย
เออมีนมมีอาหารมีข้าวสุก
มีนม มีอาหาร โอ้โหเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
แหมได้บุญจริงวันนี้วันพระด้วยเนาะกี่ค่ำรู้ไหมวันพระกี่ค่ำ
ค่ะ
รู้ไหม
เออ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าวันพระลืมดูปฏิทิน <laughs> ไม่รู้กี่ค่ำ <laughs> ไม่รู้ข้างขึ้นข้างแรมด้วย วันนี้วันพระแรมหรือขึ้นฮะ ขึ้น14ค่ำไอ้ขึ้น15ค่ำหรือแรม14ค่ำวันนี้ขึ้น15ค่ำเนาะเดือนอะไร
เดือน 7เหนือ
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันก่อนนะฮะก็ไม่ได้ดูปฏิทินด้วยนะฮะว่าวันนี้ก็ขึ้นวันพระขึ้น15ค่ำนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วยผมไม่ได้ดูปฏิทินจริงไม่รู้วันรู้เดือนกันแล้ว นะฮะ ก็ได้กำลังหลักนะฮะจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกกันวันนี้ประธานของจุดอำเภอแม่ลาวนะครับก็มาด้วยนะฮะแม่มาช่วยจัดโต๊ะกันตั้งแต่ตี 3ตี 4ต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าประทับใจจริงๆนะฮะ
วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การปกครองแบบท้องถิ่นนะคะการ